เริ่มเดินทางแล้วครับ จากถนนที่เป็นคลองของพวกเราครับผมเนาะ กับพิกัดที่คุ้มทุ่งชะมดครับก็ จะเข้าไปรับพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมครับด้านในครับผู้ใหญ่จะพาเข้าไปชมครับ พาเข้าไปรับครับตอนนี้ขับเรือเองเลย นี่ฮะเมียนนึกสรูดพัง สรูดแต่เองไงเนาะ นี่ครับพี่น้องครับที่บ้านของเราครับโดน ช่วยโอ้สายไฟใช่ไหม ครับครับโอ้หลบนี่วะ เนี่ยต้องหลบครับสายต่ำครับผมโอ้โหพี่น้องครับเนี่ยบรรยากาศครับผม ผมไม่เคยได้คิดว่าผมไม่เคยได้มาถึงอย่างนี้เพราะว่าไม่มีเรือมาพี่น้องเนาะ เรามาอยู่ที่ด้านนอกครับ อันนี้ครับเส้นทางครับ โอ้เนี่ยฮะ เอ้มาช่วยเขามาเล่นอะไรเล่นน้ำนี่ ฮะ โอ้นี่ครับดูความลึก ดูความลึกครับของน้ำครับนี่คือถนนครับผมถนนครับนี่ฮะ นี่ฮะถนนครับผม โอ้โหลึกมากนะพี่ โอ้โหครับพี่น้องพวกเราครับผมนี่ฮะ เราอยู่บนเรือครับพี่น้องเนี่ยเราอยู่บนเรือ โอ้โหครับ สงสารพี่น้องพวกเราครับผมเนาะ ผู้ประสบภัยพี่น้องอยู่ยังไงขนาดเราท่วมแค่ครึ่งชั่วโมงเราโวยวายครับเสียงลั่นเทศบาลเลยพี่น้องอันนี้พี่น้องพวกเราครับจมมิดเลยครับอันนี้น้ำลงประมาณ10 กว่าเซนแล้วครับ ลุง สู้สู้สู้นี่ฮะลุงเกือมครับผมว่าได้อะไรนะ นี่ครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านครับเนี่ยท่านไม่หลับไม่นอนหรอกเราหลับไม่ได้หลับไม่ลงครับผู้ใหญ่บอกว่า เหนื่อยทุกอย่างครับโดนด่า <laughs> นี่พี่น้องครับ บ้านนี้ต้องหนีเลยไหมอยู่ไม่ได้นะบ้านนี้ขึ้นอยู่ไม่ได้ครับพี่น้องนะฮะแต่ว่าบ้านนี้ ท่วมไม่ถึงครับแต่ว่า รอบๆนี้ก็ลำบากครับพี่น้องเนาะโอ้บ้านหลังนี้บ้านไผ่ละคืองามแต่ โอ้ บายบายจ้า โอ้ยอันนี้ทำเล่นหรือทำจริงนี่ ทำจริงจ้าเนี่ยโอ้พี่น้องพวกเราครับน่ารักมากๆครับ นี่ฮะเส้นทางที่ พี่น้องพวกเราอยู่กันด้านนะครับคุ้มบ้านทุ่งชะมดครับคุ้มทุ่งชะมดครับผมเนาะเนี่ยโอ้โหพี่น้อง แถวนี้ผมมากินเหล้าบ่อยครับสมัยแต่ก่อนครับผมช่วงวัยรุ่นครับ นะฮะตอนนี้เราก็ได้ห่างหายเพื่อนฝูงก็แก่เฒ่าไปเรื่อยครับ เรานั่งเรือบน ถนนคอนกรีตครับทางเข้าคุ้มทุ่งชะมดครับพี่น้องตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ดูครับดูความทุกข์ยากของพี่น้องพวกเราครับ อันนี้มันจะลงอีกไหมนี่หรือว่าจะขึ้นอีก ลงใช่ไหม น้ำเริ่มลดประมาณ10 เซนเนี่ยนี่ประมาณ10 เซนเนาะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพวกเรา โอ้โหพี่น้องครับบรรยากาศครับ ยกมือหน่อยค่ะ สู้สู้ค่ะสู้สู้ อ่ะ เดี๋ยวจะไปรับก่อนย่างไปเรื่อยๆก่อน ระวังกระปิงนะกระปิงนะ ครับหยอกหยอกครับให้กำลังใจครับให้กำลังใจพี่น้องพวกเราครับ ตอนนี้ครับใกล้ถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันบ้านผู้ใหญ่บ้านก็ท่วมครับ โอ้ โอ้ ดีครับ ดูครับ ดูสภาพครับ ดีนะครับพี่น้อง ด้านในจะเป็นที่สูงเล็กน้อยเนาะ เนี่ย
ตาเดินมาครับ
นี่ครับ โอ้ ท่านผู้ใหญ่นี่ สามคุ้มนี่ท่วมเกือบทุกคุ้มครับ แล้วก็ลำบากมากๆ ครับ นะฮะ ท่านผู้ใหญ่จุ้ยครับเนาะ โอ้ ขับเรือก็เป็นอีก
ชีวิตผู้ใหญ่ต้องลำบาก
ชีวิตผู้ใหญ่ต้องลำบากครับ ว่างั้นนะ นี่ฮะ <laughs> แล้วครูแหม่มไปเรียนบ่ ไปสอนไหม
ปิดแล้ว
ปิดใช่ไหม สอนอยู่โรงเรียนไหน
อยู่วิวัฒน์
เอาบ่ เคยรู้แล้วนี่ ดูครับ ดูสภาพครับ ใกล้ถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วครับพี่น้อง เนี่ยฮะ ไปไหน โอ้ นี่ครับ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 โคกขมิ้นครับผม เนี่ยฮะ บายบาย นี่ครับพี่น้องพวกเราครับ โอ้โห ดูคันนั้นครับ <laughs> เอารถขึ้นขอนไม้ เอารถขึ้นปูน นี่ไง บ้านผู้ใหญ่ไหมนี่ นี่ครับพี่น้อง บ้านผู้ใหญ่ครับ ความทุกข์ระทมของผู้ใหญ่บ้านครับพี่น้อง ดูสิครับ สภาพบ้านผู้ใหญ่บ้านครับ โอ้โห ครับตรงนี้ครับ สู้ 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 โอ้ ครับ เนี่ย
อย่าจุ อย่าจุ
เอ้ย พี่น้องครับ ดูครับ
เอาไหม อย่าจุ อย่าจุ
โอ้ นี่ครับ ศาลปู่ตาเนาะ จมไปกับน้ำแล้วพี่น้อง ท่านคงเย็นสบายช่วงนี้เนาะ แต่ว่ายังไงก็ให้ลูกหลานปกปักรักษาลูกหลานครับเนาะ ให้ปลอดภัยครับ ถ้าถอดสายออกแล้วบ่เนี่ย ตัดยัง
ศาลเจ้าปู่ ศาลเจ้าปู่
ศาลเจ้าปู่ โอ้โห พี่น้องครับ ดูมวลน้ำตรงนี้ครับพี่น้องเนี่ย โอ้โห ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ผมขึ้นเรือ ขึ้นเรือแบบท้องทะเลสาบพวกเราครับเนี่ย พวกเราอ้อมหมู่บ้านครับผม อ้อม อ้อม อ้อมตามถนนรอบหมู่บ้านครับ เพื่อที่จะไปรับพี่น้อง ไปรับสิ่งของครับเนาะ ที่พวกเรานำมาบริจาคให้พี่น้องคุ้มทุ่งชะมดครับ แล้วก็กุดใหญ่ครับผมเนาะ เนี่ยฮะ วันนี้เราก็จะอยู่ด้วยกันนี่แหละครับพี่น้อง สู้ไปด้วยกันครับ เอาให้จบครับผม ตัวนี้เป็นอะไรพี่ใหญ่ เป็นของใคร โอ้โหเหรอ ไม่เคยรู้เลยนะนี่ ผมไม่เคยเข้ามาถึงนี่เลยนะ เออ
นี่จะถ่ายมาที่ทะเลสาบ
ตรงนี้เป็นทะเลสาบครับ ข้างๆ หมู่บ้านครับเนี่ย โอ้โห พี่น้องครับ เสียหมดแล้วเนาะข้าวเนาะ ไม่มีเหลือครับนี่ฮะ ความทุกข์ระทมของพี่น้องพวกเราครับ ยิ้มด้วย ก็ยิ้มทั้งน้ำตาครับเนาะ แต่ก็ต้องยิ้มครับพี่น้องนี่ฮะ ทุ่งนาข้าวครับ ไม่เหลืออะไรแล้ว มีแต่ท้องทะเลสาบครับผมเนาะ แล้วก็เรื่องว่าจะให้รถเนี่ยยากครับ อ่ะ อ้อมนู่นเหรอ
เอาไปรับคน ไปรับคน
อ๋อ โอ้ พี่น้องนะครับ ดูความ ดูครับ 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 ดูความยากลำบากของพี่น้องพวกเราครับ ดูครับผม เขาอยู่กันอย่างทุกข์ทรมานจริงๆ ครับผม นะฮะ อยู่กับน้ำครับผม หลายๆ พื้นที่ก็เป็นเหมือนพวกเรา แต่พวกเราก็จะนำเสนอครับ พื้นที่ของพวกเราครับผม โอ้โห พี่น้องเนาะ ผมก็ไม่เคยได้มีโอกาสเข้ามาตรงนี้ครับ ช่วงน้ำไม่ท่วมก็ไม่ได้มาพี่น้อง ได้มาช่วงน้ำท่วมครับ เพราะว่าได้มาช่วยเหลือพี่น้องพวกเราครับ เล็กๆ น้อยๆ อย่างเดียว โอ้ยเนาะ พี่น้องเราเนี่ยฮะ ดูครับ เข้าซอยครับ เข้าซอย
รับพี่น้องไปรับสิ่งของ
พาพี่น้องมารับสิ่งของครับ โอ้โหครับ มาพี่โอ้ยผู้ใหญ่ชนยังนี่ เบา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  เรือแรงเรือแรงโอ้ยพี่น้องของเราอะ มาขึ้นเรือกันครับ เนี่ยฮะไม่ใช่ผูกวัวผูกควายนะผูกเรือป่ะ
นึกว่าแต่ใครเตอ
โอ้
โอ้ไอ้ใครตาราสนา
สนานะสนานะ สนานะสนานะโอ้
ว่าไร
โอ้
ฮะ ขึ้นไปนะ
มาขึ้นมาขึ้นมาไปรับของครับไปรับของแจกครับ
ไป
มายายมาขึ้นมาผมเอาของมาแจกเอาของมาบริจาคช่วยกัน
นี่นะ
โอ้ทาแต่ละนาเนาะกีตาเดี๋ยวล้มดู
เปียกเตอ
บาดระวังลงระวังลงโอ้นั่ง
ไล่แต่นาเลยเสียเปียกนี่เอง
บาด โอ้
โนเสียเปียก โอ้ยไปทดกำลังเลย
บาด งอท่าแต่ว่าท่าสะเบิ่มท่าทัดยังไง
โอ้ทดพังสบายพัง
งุย นั่งลงครับบาด
เสียเปียกนี่เอง
ครับผมนี่ฮะมารับคุณยายครับไปรับของบริจาคเนาะ
เออ
คือจริงๆแล้วอยากรับออกไปให้สูดอากาศที่ไม่มีน้ำมั่งเนาะ
ครับ
เฮ้ยหนูเฮ้ย
เออเขารู้จักมาช่วยเหลืออย่างนี้ขอให้ร่ำรวยแรงๆเด้อ
จริงๆแล้วออกไปผ่อน โอ้ผ่อนคลายผ่อนคลายเนี่ยผ่อนคลายให้คุณยายออกไปผ่อนคลายกันมั่ง
จ้า
อ่ะ ถือ เลย ถือเลยเห็นป่ะถือป่ะ อ่ะ นี่ครับบรรยากาศครับเราให้ดู
มาปีเรือ นี่นะ
เนี่ย
มาปีเรือ
สวัสดีครับ
มาปี
เนาะสวัสดีพี่น้องครับก็ไม่ได้
เอ๊ะโอ้น้ำปีด้วยไฟ
กลับกล้องทันที ให้เห็นว่าวันนี้เราอยู่บรรยากาศของ
โอ้นี่นะ
เด้อ
บ้าน
บ้าน
กุดใหญ่เนาะบ้านกุดใหญ่บ้านทุกชมดเนาะ
อันนี้คุ้มเสียเปียก
จ้านี่คุ้มสมมติ
ต้องอยู่ให้ได้ครับเนี่ยพี่น้องครับ
โอ
พวกเราก็มาช่วยครับมารับพี่น้องเราออกไป
้ เออดีแล้วดีแล้ว
โอ้สนองไหมนะ
คือสนะนะยาสนะเจแล้ว แม่เองเป็นยังไงถามแม่ก่อน
แม่เสียแล้วเนาะ
พ่อ
แม่ผมเสียแล้ว
แล้วทำไมไม่เห็นบอกกันสักคำ
ยี่ก็เวียนเนาะเวียนเธออย่างนะ
โอ้
เธออย่างนะเนาะ
อะไรเลย
เนี่ยเธออย่างนะก็
นี่นะ
อยู่ไกลกันเนาะมันก็ไปไกลแต่ว่าก็
เอ อโอ้หนอ
ทุกข์ยากกันเนี่ย
ฮะ โอ้หนอไอ้เน
นี่สงสารยายอยู่กี่วันแล้วกันน้ำเนี่ย
ย โอ้ ตั้งแต่วันที่23 24 25 26 27 28 29 30ที่หนึ่งที่สอง
มา 26 27 28 29 30นับนิ้วที่เดิมๆเนี่ย ที่3
ที่หนึ่งที่สองแล้วที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ด
3ที่ 4ที่ 5ที่ 6ที่ 7พอเกินเฮ้ย นี่แนวที่ 6 โอ้
ที่หก ได้ 14 วันแล้ว
ยเกินมุยเฮ้ยไหมล่ะ จ้องบ้านติดว่าไง
มันก็ไรมันเรียบ
โอ
อ๋อก็พ้รุ่งนี้ก็10
ย ยังอยู่อีกนานยังอยู่อีกนานยังอยู่อีกนานพี่น้องพวกเราครับเนาะ
นั่นแหละ อันนี้แค่16เฮ้ย
พวกเราก็เห็นใจเนาะ
นั่นเลย
ผมกับคนบ้านเดียวกันนั่นแหละ
เกิดมานะจะตายหนีจากหมู่ซี
เยมาเตียวตนาเด้
ตำบลหนองเต็งแล้วยังไม่เคยเห็นน้ำเยอะแยะอย่างนี้เลยเสียเปียกเอ้ยใช่
เอ้าเกิดมาใช่ไหม ตั้งแต่เกิดเลย
ตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ยอายุไอ้67แล้ว68แล้วนี่ยังไม่เคยเห็นน้ำเยอะแยะอย่างนี้เลย
ครั้งแรกเลยประวัติศาสตร์น้ำเยอะ
ประวัติศาสตร์ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงเลยเนาะ
เรื่องจริงเลยไม่โกหกต้อแหลเลย
โอ พี่น้องเอ้ย
แม้บ้านไม่เคยน้ำเข้าไปในบ้านเข้าคลก
แม่เอ้ย แม่เว้ยเนาะสนองแล้วไหมนะ
แม่เว้ยหนูเฮ้ยตัดเทียบไปยายกินเนยอีกบิดตึกแกแม่น่ะ
สนองเลย มิกตึกอย่างหน้าโต้นนะพังนี้เลย
ไอ้เสี่ยเปียก
ฮะ
ไอ้ตอนเราเป็นหนุ่มๆเรา
เออ โอ้ ระลึกชาติ มาระลึกอดีตกัน
แต่เสี่ยนี่รวยแล้ว
โอ้ สาธุ ไม่รวยหรอกครับ เราก็มาช่วยกัน
มานี่ไป บัดพังสเบิร์พัง
แม่นะ เจ๊อย่างเจ๊ให้เจ๊ให้ ทำไมทัดอย่างเดียว ทัดพังสเบิร์พัง โอ้
แต่ เนี่ย แต่ยายยิ้มเห็นแต่ไอ้มนต์
เออ จ้า เนี่ยพี่น้องพวกเราครับเนาะ สงสารครับ สงสารด้วยใจ สงสารด้วยใจ
ขอบคุณมากๆ
จ้า โอ้ อย่าว่าเลย ขอบคุณมากๆ เหมือนกันครับเนี่ย
มากๆ เลย
เราคิดถึงเนาะ
ขอให้รวย
สาธุอ่ะ
เออ ยังไงยังไงก็ให้แต่มีน้ำกิน
จ้า
นายกบอกว่าแม่โว้ย น้องตึกทำเมียนตึก
ได้ ไม่ใช่นายก ยายไปนะ นายกช่วยกันทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจคุณยายเนี่ย ดีใจมากวันนี้กอดกันแล้วเมื่อกี้เนาะ นี่ฮะ มาช่วยกันเด้อ สวัสดีครับ
จ้า